พูดคุยกันนะคะกับคุณพรพิมานศรีสัตบุตรฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนสวัสดีค่ะ คุณพรพิมานสวัสดีค่ะ สายอาจจะหลุดไปนะคะแต่ว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันนะคะณปัจจุบันนี้นะคะก็ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในระดับต่ำนะคะถึงว่าแม้ว่าเราเห็นสัญญาณของน้ำมันดิบ WTI นะคะปรับตัวพุ่งขึ้นมาแล้วท่ามกลางฤดูกาลนะคะที่เข้าสู่ไตรมาส 2 แบบนี้เองนะคะและเป็นฤดูกาลที่ซ่อมบำรุงโรงกลั่นนะคะจะเป็นอีกหนึ่งแรงนะคะที่ทำให้ demand นั้นปรับตัวอ่อนลงไปนะคะถ้าเทียบกับ supply ด้วยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงหยุดบำรุงแบบนี้นะคะจะส่งผลกดดันทิศทางของราคาน้ำมันดิบขนาดไหนนะคะเพราะว่าถ้าดูจากสัญญาณนะคะก่อนหน้านี้ทรงตัวอยู่ในระดับต่ำนะคะ44 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลถึงแม้ว่าเมื่อคืนนี้จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าถ้าดูจากสัญญาณกราฟแล้วนะคะเมื่อวานแล้วก็ช่วงก่อนหน้าที่ผ่านมาปรับตัวลดลงไปนะคะ low ของรอบนะคะเห็นลงไปแตะถึง 43 เหรียญ39 เซนต์ต่อบาร์เรลเลยนะคะถึงจากที่เมื่อวานนี้ปรับหัวขึ้นมาได้ต้องมาดูกันนะคะว่าเชื่อมโยงกับประเด็นในเรื่องของ FOMC หรือเปล่านะคะกับคุณเจเน็ต เยเลนนะคะที่ส่งสัญญาณการไม่ได้รีบปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะและประกอบกับ supply ของตลาดโลกเองนะคะ supply ที่ล้นตลาดก่อนหน้านี้จะเข้าสู่จุดสมดุลแล้วหรือไม่นะคะซึ่งไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะคะซึ่งถือว่าต้องเป็นไตรมาสที่ค่อนข้างได้รับแรงกดดันนะคะจากที่โรงกลั่นก็หยุดซ่อมบำรุงด้วยหลากหลายประเด็นเหล่านี้นะคะจะเชื่อมโยงนะคะมายังกลยุทธ์ในการลงทุนและการมองหุ้นในกลุ่มพลังงานยังไงนะคะวันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณพรพิมานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณศินิดาค่ะ
สถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในปัจจุบันมองยังไงบ้างนะคะจริงๆก่อนหน้านี้ WTI ก็ปรับตัวลดลงมาในระดับต่ำ 43 เหรียญแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเห็นสัญญาณของการ rebound ขึ้นมาแล้วนะคะ 44 เหรียญนะคะมีแนวโน้มต่อราคาน้ำมันที่มองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของราคาน้ำมันนะคะ อย่างที่คุณศินิดาเรียนเมื่อคืนนี้ที่ปิดตลาดไปนะคะ ในส่วนของเวสต์เท็กซัสเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา1เหรียญกับอีก20เซนต์นะคะ ปิดไปที่44เหรียญกับอีก66เซนต์ส่วนทางด้านของเบรนท์นะคะ ก็ปรับตัวขึ้นมา2เหรียญกับอีก40เซนต์เลยทีเดียวนะคะ ก็ปิดไปที่55เหรียญกับอีก91เซนต์นะคะ ซึ่งปัจจัยหลักๆที่หนุนให้ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของข้อตกลงจากทางด้านเฟดหรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐนะคะ ในเรื่องของการที่จะคงนโยบายอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำหรือว่าที่ดอกเบี้ยใกล้ 0% เช่นเดิมต่อไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์ของสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีแนวโน้มที่อ่อนค่าลงเล็กน้อย ก็เลยหนุนทางด้านของราคาน้ำมันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยในภาพรวมเนี่ยทางด้านของเฟดเองเขาก็ยังมองว่า ก็ยังมีการคาดการณ์ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนกลางปีนี้นะคะก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เฟดเองเนี่ยอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ของสหรัฐนะคะที่อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยยืนอยู่ที่ระดับต่ำอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้ามองถึงภาพของปัจจัยพื้นฐานจริงๆนะคะก็ยังคงต้องบอกว่ามองว่าเป็นปัจจัยที่กดดันราคาน้ำมันดิบอยู่เยอะพอสมควรค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของปริมาณน้ำมันดิบคงคลังของสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ เห็นตัวเลขของ EIA นะคะ สต็อกน้ำมันรอบสัปดาห์สิ้นสุด 13 มีนาคม พุ่งขึ้นมาสูงสุดในรอบ 80 ปีเลยเหรอคะ รายละเอียดหรือว่าตัวเลขที่สูงนั้นขนาดไหนคะ
จริงๆเนี่ยทางด้านของEIA ที่รายงานขึ้นมาอย่างที่คุณสินิดาเรียนเลยนะคะแต่ระดับสูงสุดในรอบ 80 ปีค่ะคือเมื่อคืนนี้เนี่ยมีการรายงานตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมานะคะทางด้านของสต็อกสิ้นสุดในวันที่ 13 มีนาคมนะคะเพิ่มขึ้นมา 9.6 ล้านบาร์เรลค่ะก็ตอนนี้เนี่ยล่าสุดแตะอยู่ที่ระดับราว 458 ล้านบาร์เรลนะคะซึ่งถือว่าตรงนี้ค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะแล้วก็การปรับเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็9ล้านกว่านี่ก็ถือว่าสูงกว่าที่มีการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ด้วยคือก่อนหน้านี้ก็มีนักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ละว่าจะปรับเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าก็มองว่าขึ้นแค่ประมาณ 3-4 ล้านนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของทางด้านปริมาณน้ำมันดิบคงคลังในส่วนของบริเวณคุชชิงโอคลาโฮมาด้วยซึ่งถือเป็นจุดส่งมอบน้ำมันดิบหลักเวสเท็กซัสนะคะก็ปรับเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเพิ่มขึ้นเมื่อคืนนี้ก็ในรอบสัปดาห์เห็นว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 2.8 ล้านบาร์เรลนะคะตอนนี้ก็ทางด้านของสต็อกที่คุชชิงเองเนี่ยก็ไปปิดอยู่ที่ระดับ 54 ล้านบาร์เรลแล้วนะคะแล้วก็เริ่มมีหลายๆคนนะคะในออกมามองว่ามีความเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำมันดิบคงคลังที่คุชชิงเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ2ล้าน2ล้านขนาดนี้นะคะก็อาจจะเป็นไปได้ที่สต็อก ในส่วนของคุชชิงเนี่ยอาจจะเต็มนะคะมีความเป็นไปได้สูงที่จะเต็มก็คาดการณ์กันไว้ว่าในช่วงเดือนเมษายนจนถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้แหละก็อาจจะเห็นภาพนั้นได้ถ้าเกิดยังขึ้นต่อเนื่องแบบนี้นะคะ
ค่ะ แล้วไทยออยล์เองค่ะมองทิศทางของราคาน้ำมันดิบยังไงนะคะน้ำมันที่ใช้อ้างอย่าง benchmark ดูไบนะคะมองที่เท่าไหร่สำหรับครึ่งปีแรกแล้วครึ่งปีหลังรวมถึงเฉลี่ยทั้งปีด้วยอะค่ะ
ในส่วนของ benchmark หลักๆนะคะหรือว่าทางด้านของดูไบอย่างที่คุณสินิดาเรียนนะคะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจริงๆทางทีมก็ยังมองว่าน่าจะยังถูกกดดันอยู่จากภาวะของ อุปทานน้ำมันดิบที่ล้นตลาดนะคะก็ยังมองอยู่ที่ระดับเฉลี่ยเราๆสัก50ต้นๆนะคะแต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะคะก็อาจจะยืนอยู่ที่ราวๆสักประมาณ60เหรียญนะคะซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยในปีนี้ก็มองอยู่ที่เลเวลประมาณ50กลางๆค่ะทั้งปี 2015 นี้ค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ Goldman Sachs เคยออกมามองนะคะมองไปถึง 40 เหรียญนะคะให้ปัจจัยกดดันในเรื่องไหนสำคัญที่สุดคะถึงมองว่าลงไประดับต่ำขนาดนั้นนะคะ
ในส่วนของภาพรวมเนี่ยจริงๆคงต้องมองว่าสิ่งที่จะกดดันราคาน้ำมันได้มากที่สุดในภาวะนี้ก็คือน่าจะยังคงเป็นเรื่องของอุปทานน้ำมันดิบค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของทั้งโอเปกเองแล้วก็นอนโอเปกเองนะคะถึงแม้ว่าในช่วงระยะสั้นนี้ทางด้านของความไม่สงบทางด้านลิเบียหรือว่าอิหร่านดูเหมือนจะมีข่าวออกมาในแต่ละวันที่ไม่ซ้ำกันนะคะบางวันก็บอกว่า กำลังการผลิตของสองประเทศนี้อาจจะกลับมาเพิ่มขึ้นได้อีกแต่ว่าในบางวันก็บอกว่าการเจรจาไม่คืบหน้านะคะก็อาจจะกดดันให้ยังส่งออกได้น้อยเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าถ้าเรามาดูฝั่งทางด้านของ non OPEC หรือว่าผู้ผลิตที่เป็นนอกกลุ่มโดยเฉพาะทางสหรัฐเองเนี่ยก็ยังเห็นว่า กำลังการผลิตในส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสูตรชนิดใหม่นะคะ shale oil ที่รู้จักกันเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะก็หลายๆคนก็มองว่าทางด้านของสหรัฐเนี่ยก็ยังพอมีปัจจัยพื้นฐานหรือว่าท่าหรือว่าแทงถังเก็บนะคะที่ยังคงมีพื้นที่พอนะคะถึงแม้ว่ากำลังการผลิตของน้ำมันทางด้านของ shale oil จะเพิ่มขึ้นนะคะก็ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ ยังมองว่าอาจจะยังทำให้ภาวะน้ำมันดิบที่มันล้นตลาดอยู่เนี่ยอาจจะยืนยาวต่อไปค่ะถึงกดดันราคาน้ำมันได้มากถึงขนาดนั้นนะคะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นั่น ค่ะนั่นคือบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะคะให้น้ำหนักไปนะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกอยู่ณขณะนี้นะคะแน่นอนสต็อกน้ำมันแล้วก็ oversupply นะคะคืออุปทานล้นตลาดนะคะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันนะคะแล้วก็ EIA เปิดเผยตัวเลขล่าสุดนะคะสิ้นสุด 13 มีนาคมนะคะสต็อกน้ำมันนี้พุ่งขึ้นมา 9.6 ล้านบาร์เรลนะคะสู่ระดับทั้งหมด 458.5 ล้านบาร์เรลถือว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบ 80 ปีแล้วก็พุ่งขึ้นมาจากที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าจะเติบโตเพียง 4.1 ล้านบาร์เรลก็คือตัวเลขออกมาจริงๆเนี่ยสูงกว่าตัวเลขที่คาดการไว้ถึงเท่าตัวทีเดียวนะคะยังคงกดดันทิศทางของราคาน้ำมันแต่ว่าในเอเชียเองรวมถึงธุรกิจพลังงานของไทยเองนะคะก็อ้างอิงน้ำมันดิบดูไบนะคะเป็น benchmark ด้วยซึ่งก็มองว่าครึ่งปีแรกนะคะน่าจะอยู่แถวๆ50แล้วก็50ต้นๆนะคะเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลส่วนครึ่งปีหลังมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะอยู่ที่60เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ